Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

ครับอืมเอ๊ะเฮ้ยอะไรลูกอะไรอะไรเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะทีลานลูกลก็ได้ลูกพ่อไม่แย่งลูกวัดไม่แย่งหรอลูกเล่นทีลานก็ได้เอือออ วไมแย่งวไม่แย่งหวไมแย่งวไม่แย่งใช่ปอบกอบดูปอบกอบดูปอบกอบดูครับครับโุ้ยมัฉีกฟันน่าเองมันเขี้ยเริมแล้วม